เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณพลัดครับคุณผู้ฟัง พลัดเล่าให้ผมฟังว่า ตลาดร้อยปีแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง มีเรื่องเล่าถึงการค้าขายที่ไม่เคยหยุดนิ่ง การค้าขายที่ว่าไม่ได้เกิดจากการแลกเปลี่ยนระหว่างคนเป็นด้วยกัน แต่เป็นพิธีกรรมยามค่ำคืนของเหล่าวิญญาณที่สถิตอยู่ณที่แห่งนั้น คุณพลัดเป็นนักถ่ายภาพสารคดีที่หลงไหลในสถานที่เก่าแก่ โดยเฉพาะตลาดไม้โบราณที่ยังคงโครงสร้างเดิมไว้ ตลาดแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในนามตลาดร้อยปี ซึ่งเป็นอาคารไม้เก่าที่ทอดยาวเลียบแม่น้ำ ในช่วงกลางวัน สถานที่แห่งนี้ดูสงบเงียบ และเต็มไปด้วยกลิ่นอายของประวัติศาสตร์และฝุ่นไม้เก่า แต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง ต่างก็รู้ดีว่าเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าลง ตลาดแห่งนี้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พลัดตั้งใจเดินทางมาที่ราชบุรีเพื่อบันทึกภาพบรรยากาศของตลาดแห่งนี้โดยเฉพาะ เขาต้องการจับภาพความเงียบเหงาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความคึกคักในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณเรือนแถวไม้เก่าริมแม่น้ำที่ถูกปิดตายและไม่มีใครกล้าเข้าไปในยามวิกาล ชาวบ้านต่างก็กระซิบถึงเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นในตลาดแห่งนี้ บางก็ว่าเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน พ่อค้าแม่ค้าเสียชีวิตคาที่ในร้านของตนเอง บางก็ว่าเกิดจากโรคระบาดครั้งร้ายแรงทำให้ผู้คนล้มตายจำนวนมากขณะกำลังทำมาหากิน ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นอย่างไร ผลลัพธ์คือมีดวงวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนติดอยู่ในห้วงเวลาของการค้าขาย พลัดปักหลักอยู่ใกล้ตลาดหลายวันเพื่อทำความคุ้นเคยกับพื้นที่ และรอเวลาที่เหมาะสมในการเข้าสำรวจ คืนที่เลือกไว้เป็นคืนเดือนมืด อากาศเย็นชื้นจากไอแม่น้ำแม่กลองพัดเข้ามาปะทะ เขาแบกกล้องและอุปกรณ์ติดตัวเข้าไปในพื้นที่ที่ไฟถนนดับลง ความเงียบเริ่มหนักอึ้ง จนได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พลัดเดินลึกเข้าไปในซอยตลาดเก่าที่มีแต่ประตูไม้ปิดสนิทและผุพัง เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นที่เปลี่ยนไป กลิ่นของความชื้นปนกับกลิ่นสาบของเก่าเก็บ และกลิ่นธูปจางๆ ทุกก้าวย่างของเขาดูจะถูกจับจ้องจากความมืดที่ซ่อนตัวอยู่ตามซอกหลืบของเรือนแถว พลัดตัดสินใจซ่อนตัวอยู่หลังเสาไม้ใหญ่ของอาคารร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นร้านขายของชำมาก่อน เขาเงยหน้ามองนาฬิกาข้อมือ ซึ่งบ่งบอกเวลาใกล้เที่ยงคืนเต็มทีแล้ว ทันใดนั้น ความเงียบที่เคยเป็นม่านคลุมก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เสียงแรกคือเสียงกระดานไม้ลั่นเอียดอาด ราวกับมีคนเดินหนักๆอยู่บนผืนชั้นบน เสียงที่สองคือเสียงกุกกัก คล้ายการจัดของหรือยกตะกร้าสินค้า พลัดพยายามปรับสายตาให้ชินกับความมืด แต่ก็เห็นเพียงเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เงาเหล่านั้นไม่ได้มาจากแสงไฟภายนอก แต่ดูเหมือนเป็นแสงสลัวๆที่ออกมาจากภายในตัวอาคารเอง เหมือนมีคนจุดตะเกียงน้ำมันในร้านที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี และแล้วเสียงการค้าขายก็เริ่มขึ้น เสียงที่แหบแห้งเหมือนมาจากลำคอที่ไม่ได้ใช้งานมานาน พลัดได้ยินเสียงไอ เสียงกระแอม เสียงเรียกขายสินค้าที่ฟังไม่ชัดเจนนัก มันเป็นเสียงที่ซ้อนทับกันหลายสิบเสียง ทั้งเสียงผู้หญิงขายขนม และเสียงผู้ชายเรียกให้มาซื้อเนื้อ ทั้งหมดเป็นเหมือนคลื่นเสียงที่ถูกส่งมาจากมิติที่แตกต่างกัน แต่มาบรรจบกันในตลาดแห่งนี้ พลัดค่อยๆชะโงกหน้าออกไปมองตามซอกประตูที่ผุพังของร้านตรงข้าม สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบไปทันที แต่สัญชาตญาณของนักบันทึกภาพสั่งให้เขานิ่งไว้ ภายในร้านที่ควรจะว่างเปล่า ปรากฏร่างเงาจางๆของชายคนหนึ่ง นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ไม้เก่า ร่างนั้นดูซีดเซียว เหมือนภาพถ่ายขาวดำที่ถูกทิ้งไว้ในแดดจัดจนสีจางลง
มือของเขากำลังชั่งน้ำหนักอะไรบางอย่างบนตาชั่งโบราณที่แขวนอยู่ แต่สิ่งที่ถูกชั่งนั้นพลไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นวัตถุชนิดใด มันดูเหมือนก้อนเนื้อสีคล้ำๆ ชายผู้นั้นยกมือขึ้น ปัดปอยผมที่ลงมาปิดหน้า ท่าทางเหมือนกำลังรอคอยลูกค้าอย่างใจจดใจ พลสัมผัสได้ว่าบรรยากาศโดยรอบเริ่มหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว ผิดจากอุณหภูมิของกลางเดือน เขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ เหมือนคนกำลังเดินซื้อของ แต่เมื่อมองไปที่ทางเดินก็มีเพียงความมืดและเงาของอาคารไม้เท่านั้น ทว่าเสียงนั้นกลับวนเวียนอยู่ใกล้ตัวพลมากขึ้นเรื่อยๆ จนเขารู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ด้านหลัง พลกัดฟันแน่นและไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว หรือหันไปมองว่าเงาที่เข้ามาคืออะไร เขาภาวนาในใจให้ร่างเงาที่นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ไม่สังเกตเห็นการมาเยือนของคนเป็น โชคยังดีที่เงาเหล่านั้นดูเหมือนกำลังดำเนินชีวิตในโลกของพวกเขาเอง ไม่สนใจสิ่งอื่น พลพยายามมองหาจุดที่หนีออกไปได้ แต่ตลาดเก่าแห่งนี้ในยามนี้ดูเหมือนเขาวงกตที่ไร้ทางออก จู่ๆก็มีเสียงกระดิ่งจักรยานดังขึ้น เสียงที่กังวานและผิดที่ผิดทางในความมืดมิดเช่นนี้ จากนั้นร่างเงาของหญิงสาวคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เธอปั่นจักรยานเก่าๆช้าๆผ่านหน้าเขาไป
เธอสวมเสื้อผ้าแบบโบราณที่ดูเก่าแก่เหมือนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ใบหน้าของเธอขาวซีด จนมองไม่เห็นรายละเอียดใด ๆ นอกจากความว่างเปล่าของดวงตา หญิงสาวปั่นจักรยานเข้าไปจอดที่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้าง ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเฮี้ยนที่สุด ที่หน้าร้านนั้นมีร่างเงาของชายชราคนหนึ่งกำลังลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวในหม้อที่ไม่มีไอน้ำ เสียงน้ำซุปเดือด เสียงตะเกียบคีบเส้น และเสียงวางชามดังแก้งแก้งชัดเจนอยู่ในความว่างเปล่า หญิงสาวเงียบงัน ยื่นมือออกไปราวกับรับชามก๋วยเตี๋ยว และเมื่อเธอรับมา เธอก็ยกชามขึ้นซดราวกับเป็นอาหารที่ร้อนและอร่อยที่สุดในโลก พลสังเกตเห็นว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาทุกอย่างเป็นไปอย่างเชื่องช้า แต่สมจริง พวกเขาไม่ได้ดูเหมือนผีที่น่ากลัว แต่เหมือนคนที่ถูกแช่แข็งอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังทำกิจวัตรประจำวัน มันคือภาพสะท้อนของการมีชีวิตในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนความตายมาถึง จู่ๆ พลก็รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังดึงความสนใจของเขากลับไปที่ร้านขายของชำที่เขากำลังซ่อนอยู่ ชายชราเงาที่เคาน์เตอร์ได้เงยหน้าขึ้นมาแล้ว ในตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย พลรู้สึกเหมือนถูกเขามองทะลุมาถึงในจุดที่ซ่อน แม้จะอยู่ภายใต้ความมืดตามๆ ชายชราทำท่าทางคล้ายการโบกมือเรียกเบาๆ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา แต่ท่าทางนั้นสื่อสารชัดเจนว่า มานี่สิ มาซื้อของจากเรา ความกลัวในใจของพลเริ่มเปลี่ยนเป็นความเข้าใจและเวทนา เขาตระหนักว่าเหล่าดวงวิญญาณไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย เพียงแค่ต้องการสานต่อการค้าขายที่ถูกตัดขาด พวกเขาอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองได้ตายไปแล้ว และตลาดแห่งนี้ก็เป็นเพียงเงาของอดีต พลตัดสินใจที่จะไม่เคลื่อนไหว ยังคงนิ่งเงียบราวกับเป็นส่วนหนึ่งของเสาไม้ที่เขาหลบอยู่ ชายชราที่เคาน์เตอร์ค่อยๆ ลดมือลง แล้วหันกลับไปสนใจการชั่งตวงสิ่งของที่มองไม่เห็นต่อไป แต่พลรู้ดีว่าการมาเยือนของเขาได้ถูกรับรู้แล้ว และเขาได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างสองโลก เสียงค้าขายในตลาดเริ่มคึกคักขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงต่อรองราคา มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาที่มาจากความตาย เป็นความแปลกประหลาดที่ยากจะบรรยาย พลเริ่มยกกล้องขึ้นช้าๆ เพื่อพยายามบันทึกภาพของปรากฏการณ์นี้เอาไว้ เขาตั้งใจใช้สปีดชัตเตอร์ต่ำเพื่อจับภาพเงาที่กำลังเคลื่อนไหวในบรรยากาศสลัว แต่ทันทีที่เขาเล็งกล้องไปที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้าง เสียงกรีดร้องอันแผ่วเบาก็ดังขึ้น เป็นเสียงของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความตกใจอย่างสุดขีด เสียงนั้นสั้น แต่บาดลึกเข้าไปในโสตประสาทของพลทำให้มือเขาเกือบจะทำกล้องหลุด พลหันกลับไปมองที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวอีกครั้ง แต่ภาพที่เห็นทำให้เขาต้องกลั้นหายใจ หญิงสาวที่เพิ่งซดก๋วยเตี๋ยวหายไปแล้ว เหลือเพียงชายชราที่ยืนนิ่งอยู่หน้าหม้อเปล่า แต่ที่พื้น พลเห็นเงาสะท้อนของแอ่งน้ำสีเข้ม ที่ไม่ได้มาจากน้ำฝน มันคือเงาของเลือดที่กระเซ็นอยู่บนพื้นไม้ ราวกับว่ามีคนถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมในชั่วพริบตา ภาพนั้นไม่ได้คงอยู่ถาวร เป็นเพียงภาพซ้อนทับที่แสดงถึงช่วงเวลาแห่งความตายที่ยังคงวนเวียน มันคือร่องรอยของการสูญเสียที่ยังคงฝังแน่นอยู่ในทุกอณูของตลาดแห่งนี้ พลเริ่มเข้าใจแล้วว่าพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ไม่ได้แค่ค้าขาย แต่พวกเขากำลังทำซ้ำฉากสุดท้ายของชีวิต พวกเขาเป็นนักแสดงในละครที่ไม่มีวันจบ และฉากสุดท้ายคือโศกนาฏกรรมของตนเอง ความกลัวได้เปลี่ยนเป็นความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ถึงความดิบและความโหดร้ายของสถานที่แห่งนี้ เขาค่อยๆถอยหลังออกมาอย่างช้าๆ พยายามไม่ให้เสียงรองเท้ากระทบกับผืนไม้ ทุกครั้งที่เขาขยับตัว เสียงกระดานไม้ก็ดังเอียดอาด ราวกับวิญญาณกำลังเตือน พลรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวแปลกปลอม เป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาบุกรุกพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของโลกวิญญาณ ขณะที่เขากำลังจะก้าวพ้นประตูร้านร้าง จู่ๆประตูร้านขายยาที่อยู่ใกล้ๆ ก็ถูกเปิดออก ประตูนั้นเปิดออกอย่างช้าๆ และเสียงบานพับเหล็กที่ดังสนิมกิน ก็เสียดแทงไปทั่วทั้งตลาด พลหยุดนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อในความมืด รอคอยสิ่งที่กำลังจะปรากฏออกมาจากด้านใน จากนั้นร่างเงาของหญิงวัยกลางคนก็ปรากฏขึ้น เธอสวมแว่นตาหนาเตอะ มือของเธอถือโถยาเคลือบดินเผาโบราณไว้แน่น ท่าทางเหมือนกำลังรีบเร่งจะไปส่งยาให้ใคร เธอเดินตรงออกมาที่ทางเดิน และเดินผ่านพลไปในระยะประชิด โดยไม่สนใจการมีตัวตนของเขาเลย แต่ขณะที่เธอเดินผ่านไป พลรู้สึกถึงลมเย็นจัดที่พัดวูบหนึ่ง กลิ่นสมุนไพรโบราณ และกลิ่นยาฉุนเฉียว และทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบ แตะเข้าที่ไหล่ของเขาเบาๆ พลสะดุ้งสุดตัว แต่ก็พยายามไม่ส่งเสียง หรือแสดงความตกใจใด ๆ ออกมา เขาหันไปมองอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่าและความมืดมิดเท่านั้น แต่ความรู้สึกของการถูกสัมผัสยังคงหลงเหลืออยู่ เป็นความเย็นที่ซึมลึกเข้าไปถึงกระดูก พลตัดสินใจว่าเขาต้องออกไปจากที่นี่แล้ว การสำรวจได้สิ้นสุดลงแล้ว เขาเปลี่ยนจากการเดิน เป็นการวิ่งเหยาะๆอย่างเงียบกริบไปตามทางเดินแคบๆของตลาด เสียงการค้าขายจากร้านค้าต่างๆ ยังคงดังตามมา เป็นเสียงที่ไล่หลังเขามาติดๆ ยิ่งเขาออกห่างจากจุดศูนย์กลางของตลาดมากเท่าไหร่ เสียงก็จะยิ่งแผ่วเบาลงเท่านั้น แต่เสียงสุดท้ายที่พลได้ยินก่อนจะพ้นเขตความมืด คือเสียงกระซิบที่ข้างหูเขา เสียงนั้นแหบพร่าและเย็นเยือก ราวกับลมหนาวที่พัดมาจากหลุมศพ อย่าลืมกลับมาซื้อของกับเราอีกนะ พลไม่รอช้า เขาพุ่งตัวออกมาจากซอกตลาดเข้าสู่ถนนใหญ่ที่พอมีแสงไฟสลัวสลัวๆเมื่อแสงไฟแรกของเช้าตรู่เริ่มปรากฏขึ้นบนขอบฟ้า เสียงทั้งหมดก็เงียบสงบลงอย่างกระทันหัน ตลาดร้อยปี กลับคืนสู่สภาพเดิม เป็นเพียงเรือนไม้เก่าที่ผุพังริมแม่น้ำ ไม่มีร่องรอยของการค้าขาย ไม่มีกลิ่นก๋วยเตี๋ยว ไม่มีเงาของเลือด หรือกลิ่นสมุนไพร ทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายเป็นเพียงความเงียบสงัดที่ถูกห่อหุ้มด้วยฝุ่นหนาของกาลเวลา พลทรุดตัวลงนั่งบนม่านนั่งริมแม่น้ำแม่กลอง เขาหอบหายใจอย่างหนัก แม้จะปลอดภัยแล้ว แต่ความรู้สึกของการถูกดึงเข้าไปในโลกคู่ขนาน ยังคงติดตัวเขา เขารู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านสมรภูมิรบที่ใช้จิตวิญญาณเป็นเดิมพัน เขาหยิบกล้องออกมาดู ภาพถ่ายที่เขาตั้งใจกดชัตเตอร์ระหว่างที่ซ่อนตัวอยู่
ภาพแรกเป็นเพียงความมืดสนิท เหมือนกล้องไม่ได้ถูกเปิดใช้ด้วยซ้ำไป ภาพที่สองเป็นภาพเบลอๆของพื้นไม้ที่ดูเหมือนมีรอยเปียก แต่ก็จับรายละเอียดไม่ได้ ภาพที่สามคือภาพหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้าง แต่กลับมีแค่แสงสลัวๆสีเหลืองเทาจางๆ ไม่มีรูปเงาของพ่อค้าแม่ค้า ไม่มีรูปหญิงสาว ไม่มีภาพสะท้อนของโศกนาฏกรรม พลเข้าใจทันทีว่า วิญญาณเหล่านั้นไม่สามารถถูกจับต้องหรือบันทึกด้วยเทคโนโลยีของโลกคนเป็น พวกเขาดำเนินชีวิตอยู่ในความถี่ที่แตกต่างกัน ซึ่งมีเพียงดวงตาของคนที่เข้าไปสัมผัสเท่านั้น พลเก็บกล้องใส่กระเป๋าด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความโล่งใจและความผิดหวัง ความโล่งใจที่เรื่องเล่าของเขาจะถูกเก็บไว้เป็นความลับส่วนตัวที่ไม่มีหลักฐาน และความผิดหวังที่เขาไม่สามารถนำเสนอความจริงอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ให้โลกภายนอกรับรู้ได้ เขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ในราชบุรี เพื่อเดินสำรวจตลาดในช่วงกลางวัน มองหาร่องรอยของสิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืนตามร้านค้าที่ปิดตาย พลพบว่าร้านขายของชำที่เขามองเห็นชายชราเงา มีประตูที่ถูกทุบจนพังไปแล้ว ภายในมีแต่ซากของชั้นวางของที่พังทลาย และฝุ่นหนาเตอะจนมองไม่เห็นพื้น ไม่มีเคาน์เตอร์ไม้เก่า ไม่มีตาชั่ง ไม่มีก้อนเนื้อสีคล้ำๆที่ถูกชั่ง
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เช่นกัน พื้นไม้ที่ควรมีรอยเลือดนั้น ถูกปูทับด้วยแผ่นไม้ใหม่ที่ผุพัง แต่พลยังคงได้กลิ่นไอของน้ำซุปที่ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวลอยมาตามลมจางๆ ตลาดร้อยปีแห่งนี้ไม่ได้มีแค่เงาของอดีต แต่มีอดีตที่ยังคงหายใจอยู่จริงๆ พลเล่าว่าตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ในตลาดเก่า เขาเฝ้าสังเกตผู้คนที่เดินผ่านไปมา พวกเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปอาคารโบราณ หรือคนในพื้นที่ที่มาจับจ่ายซื้อของ แต่ไม่มีใครเลยที่รับรู้ถึงโลกคู่ขนานที่ซ่อนตัวอยู่หลังบานประตูไม้เก่าๆเหล่านั้น ทุกคนเห็นเพียงความคลาสสิกของสถานที่ แต่ไม่เห็นความสยองขวัญของเวลาที่หยุดนิ่ง ผลยังคงจดจำภาพของหญิงสาวที่ปั่นจักรยาน และการแลกเปลี่ยนสินค้าที่มองไม่เห็น พวกเขาเป็นเหยื่อที่ไม่ยอมรับความตาย ยังคงต้องกลับมาทำซ้ำสิ่งที่ค้างคาในชีวิต สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผีที่กระโดดออกมาหลอก แต่คือการเห็นวิญญาณกำลังใช้ชีวิต ชีวิตที่ถูกสาปให้วนเวียนอยู่กับการค้าขายที่ไม่มีกำไร ไม่มีวันเลิกรา ผลขับรถออกจากจังหวัดราชบุรีในช่วงบ่าย เขาตัดสินใจจะไม่กลับไปเหยียบตลาดในยามค่ำคืนอีก แม้จะพลาดโอกาสในการได้ภาพถ่ายที่น่าทึ่ง แต่การได้กลับมาพร้อมกับจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ก็คุ้มค่าแล้ว แต่เรื่องราวได้ไม่จบลงแค่นั้น ผลยังคงสัมผัสถึงความเย็นยะเยือกที่ไหลของเขาอยู่ เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังหายใจรดต้นคอ แม้จะขับรถอยู่คนเดียวบนถนนที่โล่งแจ้ง และเมื่อเขาเปิดวิทยุในรถ เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เพลง แต่เป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบา เสียงที่มาจากเครื่องเสียงรถยนต์นั้น เหมือนเสียงต่อรองราคาสินค้าจากร้านที่ถูกปิดตาย ผลรู้ทันทีว่าการได้สัมผัสกับโลกคู่ขนานของตลาดร้อยปี ได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้กับเขา มันคือเงาของการค้าขายที่ตามติดเขามา เป็นเหมือนใบเสร็จที่เขาต้องจ่าย ทุกคืนก่อนนอน พลจะเปิดผ้าม่านให้พรานสว่างจากภายนอกเข้ามาให้มากที่สุด เพราะเขากลัวความมืด กลัวความเงียบ และกลัวเสียงกระซิบที่ดังออกมาจากความว่างเปล่า ผลเล่าว่า บางครั้งเขาจะได้กลิ่นเหมือนก๋วยเตี๋ยวและสมุนไพรลอยเข้ามาในห้องนอน กลิ่นเหล่านั้นจะพาเขาย้อนกลับไปยังคืนเดือนมืดที่ราชบุรี กลับไปสู่การต่อรองราคาที่ไม่สิ้นสุด และการดำเนินชีวิตหลังความตายของเหล่าดวงวิญญาณ เขาได้เรียนรู้ว่าตลาดเก่าร้อยปีแห่งนี้เป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยว มันคือประตูที่เปิดออกสู่โลกของผู้ที่ยังไม่ยอมรับการจากไป
พวกเขาต้องการการยอมรับ ต้องการทำสิ่งที่ค้างคาให้สำเร็จลุล่วง และใครก็ตามที่เข้าไปในยามวิกาลจะถูกดึงเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงอันน่าสยดสยอง
ผลยืนยันว่าสิ่งที่เขารู้สึกนั้นไม่ใช่ความหลอน แต่คือความจริงที่ดิบเถื่อน เป็นความจริงที่ฝังอยู่ในพื้นไม้ทุกแผ่น ในโครงสร้างที่ผุพังของตลาดริมแม่น้ำ ผลยังคงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับส่วนตัว ไม่ได้เผยแพร่ภาพถ่ายที่ว่างเปล่าเหล่านั้น เพราะเขาเชื่อว่าการเคารพพิธีกรรมของวิญญาณ คือการปล่อยให้พวกเขาได้ค้าขายต่อไปอย่างสงบ ตราบใดที่ยังไม่มีใครเข้าไปรบกวนในยามค่ำคืน ตลาดแห่งนี้จะยังคงเป็นโลกคู่ขนาน เป็นโลกที่พ่อค้าแม่ค้ายังคงเรียกลูกค้า ยังคงชั่งตวง และยังคงรอคอยการแลกเปลี่ยน แต่ถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ไปเยือนตลาดร้อยปีในจังหวัดราชบุรี ขอให้สังเกตดีๆ ถึงความเงียบผิดปกติในยามค่ำคืน และถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงชั่งตวง หรือเสียงลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ขอให้คุณรู้ไว้ว่า นั่นคือเสียงของอดีตที่ยังคงดำเนินชีวิตอยู่ ผลเล่าว่าเขารู้สึกขอบคุณที่เขารอดออกมาได้ โดยไม่ติดอยู่กับการค้าขายที่ไม่รู้จบนั้น แต่เขาก็ไม่สามารถลืมความเศร้าสอยในแววตาของชายชราที่เคาน์เตอร์ และความปวดร้าวที่แฝงอยู่ในเสียงกรีดร้องแผ่วเบาจากร้านก๋วยเตี๋ยว ตลาดแห่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความตายไม่ได้ยุติทุกสิ่ง มันอาจจะแค่หยุดเวลาไว้ ณจุดที่เราไม่ทันได้ทำใจ และทำให้เราต้องทำซ้ำสิ่งที่เคยทำไปแล้วตลอดกาลพลใช้เวลาหลายเดือนในการทำใจให้กลับมาเป็นปกติ เขาต้องพยายามปรับตัวกับเสียงและกลิ่นที่ตามติดมาจากตลาดเก่า บางครั้งในความเงียบสงัด เขาจะได้ยินเสียงกระดิ่งจักรยานดังขึ้นเบาๆ เป็นเสียงเดียวกับที่หญิงสาวในชุดโบราณเคยปั่นผ่านหน้าเขาไป และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนั้น พลก็รู้ดีว่า เงาจากตลาดร้อยปียังคงแผ่มาถึงชีวิตของเขา ยังคงต้องการให้เขากลับไปเป็นลูกค้า เป็นลูกค้าคนเดียวที่ยังเดินอยู่ระหว่างสองโลก เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงจินตนาการ เป็นเพียงความเหนื่อยล้า แต่ลึกๆในใจ เขารู้ดีว่าเขากำลังถูกจับจ้อง ถูกจับจ้องโดยพ่อค้าแม่ค้าในอดีตที่ยังคงดำเนินกิจการต่อไป พวกเขาเฝ้ารอการกลับมาของลูกค้าคนเป็นคนแรกและคนสุดท้าย เพื่อที่จะได้ทำซ้ำการค้าขายให้สมบูรณ์แบบสักที ผลสรุปว่าเขาจะไม่กลับไปที่ตลาดแห่งนั้นอีกเลย และเขาได้บอกเล่าเรื่องนี้แก่ผม เพื่อให้ผมนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับรู้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความลึกลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่ดูธรรมดา ตลาดร้อยปีริมแม่น้ำแม่กลอง จึงเป็นมากกว่าสถานที่ มันคือโลกคู่ขนานที่เปิดต้อนรับเฉพาะผู้ที่กล้าพอจะก้าวเข้าไปในช่วงเวลาที่ถูกต้องเท่านั้น และพลคือหนึ่งในผู้ที่ได้เข้าไปสัมผัส และนำเรื่องเล่าอันน่าขนลุกนี้กลับมา ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับ เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ